ใส่ตัวอ่อนไปแล้วยังกินโปรตีนได้ต่อเนื่องหรือเปล่าคะ ตัวนี้ทานได้ยาวจนให้นมบุตรเลยค่ะ เพราะโปรตีนเฟอร์ตี้มันถูกออกแบบมาสำหรับแม่ที่บำรุงไข่ บำรุงผนังมดลูก ใส่ตัวอ่อนไปแล้ว ตั้งครรภ์ไปแล้ว คลอดลูกแล้วให้นมบุตร มันถูกออกแบบมาครอบคลุมในกลุ่มของคุณแม่อยู่แล้ว ไม่ใช่เวย์โปรตีน นะคะ มีมัลติวิตามินสามสามชนิดมีโฟลิก แล้วก็มันจะแตกต่างคือพอมันไม่ใช่พวกเวย์ที่เป็นเวย์เลยลดน้ำหนักเวย์สร้างกล้ามนะคะ มันก็จะไม่ใส่พวก L-Carnitine L-Carnitine ก็คือพวกสารเร่งเผาผลาญให้คนออกกำลังกายกินแล้ว lean หุ่นเร็วๆ เราก็จะไม่ใส่เพราะอะไร เพราะว่าเวลาเราใส่ตัวอ่อน เราจะกินพวก L-Carnitine ไม่ได้ เราจะไปกินพวกเวย์โปรตีนที่ใส่สารเร่งเผาผลาญไม่ได้นะคะ เพราะว่า L-Carnitine มันเร่ง heart rate ของทารกทำให้ทารกหัวใจเต้นเร็วไม่ได้ เพราะในนี้มันจะไม่มีของที่อันตรายอะไรเลย และโปรตีนเฟอร์ตี้เนี่ยมันจดในรูปของเครื่องดื่มนะคะ คือมันเป็นอาหารเลยนะคะ คุณแม่ท้อง คุณแม่ตั้งครรภ์กินได้ ซึ่งขณะที่เราใส่ตัวอ่อนถามว่าผนังมดลูกของเรามันยังต้องหนาไหม มันก็ยังต้องหนา เพราะตัวอ่อนเราก็ยังต้องโต มันไม่ได้จบงานแค่ว่าใส่ตัวอ่อนไปแล้วคือจบงาน หรือว่าติดไปแล้ว เอช ซี จี ขึ้นแล้วคือจบงานไม่ใช่ เขายังต้องเติบโตต่อจนกระทั่งเขาคลอด เพราะฉะนั้นผนังมดลูกยังคงต้องหนาตัวต่อไปเรื่อยๆตามอายุครรภ์ของเด็ก เรายังคงกินโปรตีนเฟอร์ตี้วันละสองซองในช่วงใส่ตัวอ่อนไปแล้วเหมือนเดิม เหมือนช่วงเตรียมผนังมดลูกเลย shake กับนมแพะนมอัลมอนด์ใส่กู๊ดเกรนงาดำกินสองเวลาเหมือนเดิมเลย พอคุณแม่ตรวจว่าคุณแม่ท้องแล้วติดแล้วก็อาจจะลดโปรตีนเฟอร์ตี้เหลือแค่วันละหนึ่งซอง หรือจะทานวันไหนก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเรากินอาหารแล้วไม่ค่อยได้สารอาหาร หรือกินโปรตีนไม่พอตอนที่เราท้อง ตอนเราท้องเรากินโปรตีน เสริมเนี่ยของเฟอร์ตี้หนึ่งซอง แล้วก็ไปกินโปรตีนจากอื่นๆให้หลากหลาย ไปกินปลา ไปกินไข่ ไปกินถั่ว ไปกินอาหารจริงๆอ่ะ ให้มันหลากหลายนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยอาจจะกินวันละซอง หรืออาจจะกินวันที่เราคิดว่าวันนี้เราไร้สาระมากเลย ไม่ค่อยมีอาหาร เพราะโปรตีนยังสร้างการเจริญเติบโตของทารกในครรภ์ สร้างภูมิคุ้มกัน ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของคุณแม่ เสริมผนังมดลูกให้หนาตัวไปเรื่อยๆนะคะ ทำให้คุณแม่เนี่ยผมนะคะไม่ร่วง เพราะว่าขาดโปรตีนผมก็ร่วงลูกดึงไปหมดนะคะ ก็บางคนเล็บฉีกเล็บเปราะกระดูกเปราะกระดูกพรุนเลย บางคนท้องตอนแก่ เพราะว่าไม่ค่อยมีอาหารนะคะพอเราคลอดไปแล้วแม่พังไหมคะ โปรตีนซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ซ่อมแซมแม่ก่อนอันดับแรกแม่เนี่ยพังเลยลูกเอาอาหารไปหมดออกไปปุ๊บเนี่ยแก่เลย <laughs> คนท้องเนี่ยโดยเฉพาะท้องตอนแก่เนี่ยที่สำคัญมันไม่ใช่แค่ว่าเรามาซ่อมแม่ มันไปกระตุ้นการสร้างน้ำนม โปรตีนก็ยังสร้างน้ำนม โปรตีนทำให้น้ำนมมีคุณภาพ แม่กินโปรตีนลูกก็ได้น้ำนมที่มีคุณภาพ เพราะฉะนั้นโปรตีนเฟอร์ตี้ทานได้ตั้งแต่ช่วงบำรุงไข่ ช่วงเตรียมผนังมดลูก ใส่ตัวอ่อนไปแล้ว ตั้งครรภ์และให้นมบุตรทานยาวไปได้เลยค่ะ หรือบางคนบอกว่าครูก้อยหนูก็ไม่ได้วางแผนมีลูกแล้ว หนูมีลูกจบไปแล้ว ทานโปรตีนเฟอร์ตี้ได้ไหม ทานโปรตีนเฟอร์ตี้ได้เพื่อบำรุงร่างกายเสริมโปรตีนให้เพียงพอ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าโปรตีนคือหมู่หลักนะคะ หมู่หลักที่มันจะสร้างการเจริญเติบโตของเซลล์ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เป็นตัวสร้างฮอร์โมนต่างๆในร่างกายสร้างเอนไซม์ต่างๆนะคะ เป็นตัวสร้างภูมิคุ้มกันอ่าซึ่งตัวนี้มันเหมาะกับผู้หญิง เพราะว่ามันเป็น plant based protein คือถ้าเวย์โปรตีนมันจะไม่เหมาะ เพราะว่าเวย์โปรตีนเนี่ยมันจะทำให้การตกไข่เนี่ยผิดปกตินะคะ แล้วก็ในทำให้ในเรื่องของฮอร์โมนจะไม่ดีเท่ากับการกินโปรตีนจากพืช ซึ่งมันจะมีงานวิจัยเลยว่าผู้หญิงที่กินโปรตีนจากสัตว์อย่างเดียว แล้วก็ไม่ได้เน้นโปรตีนจากพืชเนี่ยท้องยากกว่าผู้หญิงที่กินโปรตีนจากพืชเนี่ยถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่มีงานวิจัยจากต่างประเทศเลย แล้วก็มีงานวิจัยของอเมริกาที่เขาพูดถึงการกินโปรตีนจากพืชเพิ่ม สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วงก่อนที่เราจะไปกระตุ้นไข่อะค่ะนะคะ จะทำให้ถึง blastocyst เนี่ยเพิ่มขึ้นจากเนี่ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปเป็น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม pregnancy rate ได้ถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรากินโปรตีนบำรุงมาก่อน ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการทำเด็กหลอดแก้วอะค่ะ จาก paper ตัวนั้นงานวิจัยตัวนั้นจึงกลายมาเป็นโปรตีนเฟอร์ตี้อ่าเพราะฉะนั้นตัวนี้กินยาวไปเลยอย่างปลอดภัย แม่บอกว่าใส่ตัวอ่อนไปแล้วยังกินโปรตีนเฟอร์ตี้ได้ไหม ตอบบอกว่ากินได้ควรกิน